ถนนสายวัฒนธรรมเขมราฐนาแวงเจียด วัดภูเขาเงิน ก็เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับ ปาดมีกวางมีงัวมีควาย ควายงัวบ่มีงัวเว้ยมีแต่ควายกับกวาง โอ้ทางขึ้น ไปขึ้นไปเบิ่งนำกัน เพิ่นเฮ็ดประตูโขงวัดพระธาตุภูเขาเงิน โอ้ไปขึ้นไปเบิ่ง เพิ่นว่า80ขั้น สิสูงส่ำใด ไปเบิ่งนำกันพี่น้องอุ้ยพุ่น
จักคันก่อนเนี่ย
80 นับแต่ขั้นใดล่ะแต่มองเฮาขึ้นมาดิบ่
80 คัน นับตั้งแต่ที่แรกเลยแหละ
โอ้ ปาดพุ่น อีตนผู้ตุยตุยเด้
สวยงามมาก
ขึ้นถึงบ่ โอ้พุ่น ฐานนี้ฐานนี้ ฐานนี้ <laughs> โมโหเว้ย โอ้
แดดร้อนพี่น้องแดดออกแล้ว
โอ้ยเป็นบันไดพญานาคขึ้นไป
สวยงามมาก
คักขนาด แดดร้ายแดดขนาดเลย เห็นภาพเห็นยังอยู่บ่นี่ ในกล่องบ่เห็นเลย หน้าจอบ่เห็นเลยแต่ว่าคือสิเห็นอยู่ดอกในกล่อง โอ้พุ่นน่ะสั้นกระโดดขึ้นไป80ขั้น โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เจ็ดขันละเนาะลืมนับ
บ่ได้นับ
เป็นสัตว์
คักขนาดเลย โอ้ย ว้า
เสียงเมื่อยอีกแล้ว
ยัง เมื่อยบ่ อาด โอ้ย ยังอีกยาวไกล
ครึ่งทางหรอปะ
ถึงแล้วบ่ครึ่งทาง
นี่ก็เด็กครึ่งอยู่ครับคุณ
เกือบครึ่งแล้ว
อาจจะได้วัน20 ขั้นแล้วคือ
ครึ่งแล้วบ่จักบ่ทันได้งวกหลัง โอ้ยหม่องนี่แฮงสั้น
สวยงามสวยงาม
ว้าหม่องนี่แฮงสั้น พามาจังได๋พามายามแดดๆตานี่ มันแดด ว้าย โหนะ ว้า <laughs> บ่จมจังได๋พามายามแดดพุ่นน่ะ ฮ้อนก็ฮ้อน คันเฮามาแต่เช้าแวะแต่เช้ายังไคเนาะ เฮาคนไปทางมันอากาศเย็นก่อน โอ้ยคัก
เป็นจังได
คักขนาดเมื่อย
เบื้องข้างล่างมันนี่
แดดก็แดด
สวยงามมาก
เบิ่งข้างล่างบ่
เอาขึ้นมาหนาสิถึงครึ่งทางแล้วล่ะครับ
โอ้ย
ไปเห็นวิว
คุณน่ะเขาก็ได้ครึ่งหนึ่ง
วิวก็เริ่มสิสวยงามแล้ว
เพิ่งได้ครึ่งทางนี่เอง ว้ายไป ขึ้นไปมันถึง
ขึ้นไปเบิ่ง
ไปต่อพี่น้องโอ้ย ใกล้แล้วละใกล้ถึง เป้าหมายแล้ว พระธาตุภูเขาเงิน
เห็นบ่ขึ้นแล้วแดดตกแล้วครับ
ว้าย เสียงหอบ กัดขนาดเลย ถึงแล้วเหลืออีกพักหนึ่ง พักนี่สั้นอยู่ แต่ว่าหม้อสิถึงแล้ว เป็นจังได ปากบออก
ที่มาซอย
โอ้ คักขนาดพุ่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
จอยแน่
ขึ้นมาแล้ว โอ้ยไป หม้อแล้วเหลืออีก10 กว่าขัน ขึ้นถึงแล้วตอนนี้ พระธาตุภูเขาเงิน โอ้ยมา
มากครับผม
โอ้ หอนหอนหอน มาถือโคมประตูนี่เย็นดีเว้ย โอ้
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงยอดแล้วครับสวยงามมากเลย
เบิ่งบรรยากาศ ทางล่างลงไปโอ้ยหัวหน้างามหลาย ถ่ายจากข้างบนยอดพระธาตุภูเขาเงิน ทางพูนก็เป็นผู้น้ำกันโอ้ยเป็นแผง เป็นแถวมาเลย เวียนมาถึงหม่องนี่ก็เป็นพระธาตุภูเขาเงินเป็นภูเขาต่อกันมา ชั้นทางขึ้น ข้างทางขึ้นบันไดพระธาตุภูเขาเงิน เดี๋ยวพาเบิ่งแนมลงไปทางผู้ละพูนทางผู้ ทางพูนก็เป็นผู้ย่างแนมหมดล่ะ พาเดินชมเบื้องรอบๆบนพระธาตุภูเขาเงิน เป็นกำแพงก็มี หลังคา อ้อมทั้งอันนี้ ให้พักลบฝ่าลบฝนได้ โอ้เป็นเฮ็ดดีครับ นี่พญานาค พระพุทธรูปทรงปก พญานาคราช งามหลาย โอ้ย สวยงามมาก โอ้ขึ้นมาถึงแล้วก็ไหว้พระธาตุไปแล้ว กลับลงไปด้วยตอนนี้ เอ๊ะตอนกลับลงเนี่ยมันคือบัวอันนั้นคือตอนขึ้นวะ
บ่สูงปานไหนดอกพี่
บ่แล้วมันได้โยนตัวลงปึ๊บๆกล่องมันก็สะเทือน
แม่น
ระวังกิ่งเด้อ โอ้
ลงไปฮอดไว้บ่ให้สิฮอดไว้
มันบ่คือตอนขึ้นเว้ย ตอนขึ้นมันได้ดันตัวเจ้าของขึ้น บาดตอนลงปานนี้โยนเจ้าของตัวเจ้าของลงตอนนี้ โยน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  สวยงามครับพี่น้อง สวยงามมาก เห็นว่าเพิ่นย่างได้ไวเพิ่นไปก่อนเฮาไววังโอ้ย คักขนาดเลย <laughs> ถ่าแน่ <laughs> ถ่าแน่โอ้ยเห็นว่าไปได้ไวก็ไป นี่ปลาเฮาวังวัง <laughs> ไป ย่างตอนนี้ย่างก่อนดอก โอ้ มันได้ ย่างเป็นจังหวะลงบันได อุ้ยต่อขาเจ้าของหัวซักทวนแล้วโอ้ยเป็นระวังคือกันเลย สั่นแห้ง โอ้บรรยากาศงามหลายพี่น้องพุ่น ทั้งล่างพุ่นทั้งตารางพุ่นเว้ยงามงามงามพิษแต่แดดตอนนี้
เดี๋ยวแดดเดี๋ยวขึ้น
พิษแต่มันแดด
สวยงามมาก
สวยงามมาก พระธาตุภูเขาเงิน เห็นแต่หมู่ว่าพระธาตุภูเขาเงิน ขึ้นถึงบ่ถึงแล้ว
พี่น้องมาเห็นแล้วสวยงามบ่
ขึ้นมาถึงแล้วไหว้เพิ่นแล้ว
สวยงามมาก
พุ่นน่ะ โอ้ครึ่งหนึ่งบ่ฮื้อนี่ ครึ่งทางบ่ฮอดหม่องนี่ ห้อง ฮอดหม่องหัวพญานาคนี่ครึ่งทางบ่
จังหวะ โอ้ยเศร้าผมบ่
โอ้ยตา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 ย
เนี่ย
โอ้บ่เห็นขันบันได <laughs> โอ้ยมันขันยาวโพด มันต้องขันแผ่นหนึ่งพอดีเนาะ มางามหลายงามหลาย โอ้กุดเพิ่นอยู่ทางพี่โอ้มีฮอดนกยูง เพิ่นปั้นรูปนกยูงไว้ เป็นศาลาวัดเป็นศาลาสำนักสงฆ์ อยู่ทางตารางลงไปทางพี่ ไปลงไปต่อหม้อสิฮอดแล้วล่ะ ใกล้จะถึงทางขึ้นแล้ว โอ้ย <laughs> แดดร้ายจนบ่เห็นคันบันได ก้าวผิดเกือบหัวสักโอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ย ถึงแล้วเหลืออีกหน่อยหนึ่ง สวยงามมาก นี่ดอกไม้อันพลาสติกตัวนี้ว่าแต่ของจริง
ปีใหม่งานแล้ว
กำหนดการงาน ประจำปีวัดพระธาตุภูเขาเงิน โอ้คนมีป้ายบอกเลย
28 ถึง